ครับ พามาชมพี่น้องชาวพม่านะครับ เอา ของขึ้นรถนะอลังการงานสร้างครับว่า ดูครับจะเอาขึ้นยังไงนะโดยไม่มีแมคโครเอา ลงไปแล้วครับจะลงไปแล้ว เขาพูดอะไรเราก็เดาๆไป เขาบอกว่าปิ้นให้ปิ้น ปิ้นไปปิ้นไป ปิ้นมาอีกทางนึง นี่ครับกี่คนนะ7 คน เอ้ย8 คน ม็อบขึ้นไปสบาย โอ้มีแต่ท่อใหญ่นะ ประมาณ4 นิ้ว4 นิ้วน่าจะได้นะท่านผู้ชม อันนี้ก็อยู่ที่ เหมือนเดิมครับภูเก็ตย้ายของ วันหนึ่งไม่ได้ทำอะไรแล้วเนี่ย ครับหน้างานสภาพนี้แหละ ถ้าเป็นรถดินเราบอกแล้วเราว่าเราไม่ขับ ลูกพี่เลยบอกมึงไปย้ายของอย่างเดียว นี่มา2 คันนะวันนี้ออกไปแล้ว1 คัน เรามาช้านะลำอยู่ ขึ้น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  เอาดูว่าจะเอายังไง UFO UFO เออ น่ะ สามัคคีคือพลังครับ <laughs> สามัคคีคือพลัง โอ้เหล็กอยู่นี่หลายสิบตันนะครับ จะเอาไปยังไงเนี่ยยาวขนาดนี้ จะเอาไปยังไงผมก็ยังเดาไม่ออกเลยเขาจะเอาไปยังไง
အဝေးမလိုက်နဲ့နော်ငါပြပြကိုရဲတင်ရမှာနော်နေပြီနော်ဟိုအောက်ရောက်တော့
ကားနောက်ထိုးလို့ရဂျမ်းခု
အာဂျမ်းခုရအောင်မလို့တော့ဘရိတ်ဆွဲထားတယ်ဘရိတ်ဆွဲ
နာဂျာမမိလို့တော့ဂျာလုံးခံရနေဟန်ပြန်ကုန်းရောက်
သောနာတော့ပြန်သူကသောနာတော့သူက
เขาบอกว่าให้ถอยรถมาตรงนี้นะแต่ผมฟังมานะ ไม่เป็นไรแต่หัวหน้าบอกว่าเอามาถอยมาตรงนี้ ไม่เป็นไรเขาบอกหัวหน้าบอกมันหมุนได้ แปลออกเป็นคำสองคำ จากที่ศึกษามาแล้วประมาณ2 อาทิตย์ เอาขึ้นเอาขึ้นสามัคคีคือพลัง
အဲ့တော့ကပြပြနေဟာငါတို့ကဒီမှာငါတို့ဘယ်လိုတော့
เพราะว่ามัน มามันปิ้นนะเวลาเรายกขึ้นไปนะมันจะปิ้น ต้องค่อยๆหมุนเอียงทางด้านนี้ขึ้นครับแล้วก็หมุน เป็นไงเป็นไง ก็เก่งนะผมก็พอได้แล้วนะ และด่าเราไม่ได้ตอนนี้เราต้องศึกษาให้ทันนะ อ้าวมา อ้าว เดี๋ยว มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น <laughs> อ้าว มาแล้วสามัคคีคือพลัง อ้าวปีนปีนปีน